สวัสดีครับ หมอบาสนะครับ ตอนนี้หมออยู่ที่โรงพยาบาล Piyavate ครับสำหรับคลาส MD CODES Distinction MD CODES Distinction นะครับเป็นการนำ Filler นะครับมาประยุกต์ใช้ในการรักษาคนไข้แบบ holistic treatment นะครับคนไข้ที่อยู่ข้างหน้าเราเนี่ยจะได้ทำการรักษาทั้งใบหน้าเลย และที่สำคัญที่สุดเราจะสามารถวางแผนการรักษาได้ effective นะครับได้ประสิทธิภาพและปลอดภัยได้ด้วยนะครับ สำหรับเคสวันนี้นะครับของหมอเป็นเคสผู้ชายนะครับที่มีปัญหาเรื่อง eye bag คือมีถุงใต้ตาขนาดใหญ่เลย แต่ว่ายังไม่อยากที่จะไปทำการรักษาด้วยการผ่าตัด รวมถึงมีความหย่อนคล้อยบริเวณใบหน้านะครับกรอบหน้านี้ไม่ค่อยชัดเลย รวมถึงคางสั้นด้วย เรามาดูกันว่าหมอจะสามารถทำให้คนไข้หมอดูเหนื่อยลดลงนะครับดูเรียกว่าใบหน้าดูสวยงามขึ้น ดูหล่อขึ้น มีคางยาวขึ้น โครงสร้างใบหน้าสมส่วนมากขึ้นได้อย่างไร เรามาดูกันครับ
ใบหน้าเดิมตอนนี้ก็คือมีความรู้สึกว่าหน้ามันเหนื่อยๆแล้วก็ด้วยอายุที่มากขึ้นแล้วก็รูปหน้าที่มันหย่อนคล้อยตามกาลเวลานะครับมันก็ทำให้เรารู้สึกไม่ค่อยมั่นใจก็อยากจะทำหน้าให้มันดูสดชื่นมากกว่านี้ครับ
ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเคสวันนี้เราใช้ Filler ไปทั้งหมด สิบสี่ ซีซี
<laughs> ครับผม
จะเห็นว่าดูหนุ่มขึ้นเลยนะครับ กรอบหน้าก็เริ่มคมชัดแบบแมนๆ ใต้ตานะครับดูรอยลดลงนะครับมุมปากที่คว่ำก็ถูกยกขึ้นไปแล้วทั้งสองข้างนะครับหลังจากทำเสร็จทันทีเนี่ย Juvederm filler นะครับจะยังไม่ integrate ไปกับผิวตามปกตินะครับเพราะฉะนั้นต้องรออีกหนึ่งเดือนครับผลการรักษาจะยิ่งดีกว่านี้อีก
ตอนแรกก็คิดว่าคงไม่เห็นผล ทันทีขนาดนี้ครับแต่พอหลังจากทำแล้วส่องกระจกดูหน้าตัวเองแล้วรู้สึกว่าโอ้มันเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะครับหน้าดูเหนื่อยน้อยลงแล้วก็ดูไบรท์ขึ้นผมว่ามันดูหน้ามันไม่หมองฮะดูกระจ่างขึ้นเยอะเลยครับ
สำหรับในปลายเดือนนี้นะครับเราก็จะไปเจอกันงานใหญ่เลยในเอเชียเลยนะครับคือ Mauricio de Maio นะครับคนคิดค้นหลักสูตร MD Code Curriculum เนี่ยก็จะมาที่เมืองไทยนะครับแล้วตัวหมอเองก็ได้รับเกียรติไปเป็น Moderator ด้วยฝากติดตามนะครับว่าครั้งหน้าจะเป็นยังไงได้ที่ Channel WIND Clinic ครับ